สวัสดีค่ะพี่ปิน
สวัสดีค่ะน้องกิกกี้
วันนี้เราอยู่กันที่ไหนคะบรรยากาศดีมากเลย
ใช่เราอยู่กันที่สวนอาหารเชิงเขาค่ะสวนอาหารเชิงเขาเนี่ยจะตั้งอยู่ที่ ถนนบ้านในไร่ควนจงตำบลคอหงส์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ
มาได้เลยค่ะแนะนำว่า GPS
ใช่
เพื่อช่วยท่านได้แน่นอนว่า
คือถ้าใครมาไม่ถูกเนี่ยก็คือเปิด GPS มาก็ได้
ใช่เพราะว่าที่นี่นะคะเขาตั้งตำแหน่งเรียบร้อยเลยนะคะ หอมจังเลยค่ะได้กินอาหารมาแต่ไกลเลย
ใช่แอบได้ยินเสียงผัดกระทะ
หนูว่านั้นเราเข้ากันไปเลยดีกว่า
ไปพี่ก็หิวแล้วเหมือนกัน
ไปค่ะ
ไปกัน
พี่ปิ่นหิวเลยใช่ไหมคะงั้นเราไปหาโต๊ะนั่งกันดีกว่าไป
ใช่ ได้ยินมาว่าเชฟอะ มีประสบการณ์ทำงานด้านอาหารมาไม่ต่ำกว่า15 ปีเลยนะ
โอ้
จริง
15 ปี
โดยเมนู signature ของร้านเนี่ยที่ทุกคนมาแล้วจะต้องสั่งคือไอ้คลั่งทะเลโหด จะเลือกเสิร์ฟแบบควันหรือแบบไฟก็สามารถสั่งได้ จะเป็นสูตรเฉพาะของทางร้านเอง และนอกจากนี้ยังมีเมนูอื่นๆอีกมากมายเลยเช่น กุ้งผัดสตอ ยำผักกูดกุ้งสด ปลากระพงยำมะม่วง แกงส้มปลากดเขาคัน ไข่ฟู ปลากระพงซอสมะขาม ต้มยำทะเล แกงคั่วเนื้อปูใบชะพลู ขาหมูเยอรมัน
โหอิ่มมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
แบบ ที่นี่คืออร่อยมากแล้วก็พูดง่ายๆว่าบรรยากาศดีมาก
ใช่คือเนี่ยเรามาอยู่กันตรงระเบียงแบบเนี้ยลมเย็นมาก
ใช่ ก็คือไปเดินย่อยกันดีกว่าใช่ไหมไปหามุมถ่ายรูปด้วย
ไปหามุมถ่ายรูปกันดีกว่า
ไป
ผมเชฟบอล ร้านอาหารสวนอาหารเชิงเขา ขอฝากสวนอาหารเชิงเขา ไว้กับลูกค้าทุกท่าน สวนอาหารของเราตั้งอยู่ บ้านเลขที่ 59 ถนนบ้านในไร่ควนจง ตำบลคอหง อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา ทางร้านของเรารับจัดเลี้ยง เช่นฮานวันเกิด ฮานแต่งฮาน หรือฮานเลี้ยงรุ่น ช่องทางการติดต่อของทางร้าน ผ่านทางเพจ Facebook หรือลูกค้าสามารถเข้า GPS สวนอาหารเชิงเขา สำรองจองโต๊ะได้ที่ หมายเลขโทรศัพท์ 095-335-2456 คุณบอล หรือ 093-2569551 คุณพงศ์ขอบคุณครับ
ค่ะก็ตามที่เราได้พาไปชมกัน ก็คือบรรยากาศดีมากมีหลากหลายอย่างแบบพูดง่ายๆว่ามาแล้วคุ้ม ค่ะวันนี้สนุกมากสนุกแบบสนุกจ่ริง
ใช
ๆ คือพูดเลยว่าที่นี่คือดีจริงๆทุกคนอยากให้ทุกคนนะคะ เก็บที่นี่เป็นหนึ่งในใจทุกคนไว้มาลองมาชม ไหนว่าเรียนอะไรนะพี่
ชิม ชม แชะ
น่ะทุกคนปังค่ะ
จะติดต่อผ่านเพจของร้านหรือว่าจะเป็นเบอร์โทรที่ฝากเอาไว้ด้านล่างเมื่อสักครู่ก็ได้นะคะ
ค่ะ นั้นพวกเราสองคนก็ขอตัว
ขอตัว
ลาไปก่อนนะคะทุกคนบ๊ายบาย
ใช่ บ๊ายบาย